รีวิวระบบทัวร์คอนเสิร์ตของวงเนสกาแฟศรีนครเขามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวพาไป
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับมาดูนะครับชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกคือกลองครับกลอง Pearl Pearl Decade ครับสีขาวจ้วกันเลยทีเดียว สีขาวมุกสีขาวมุก นี่ เห็นซื้อมาจากมือมือกลองวงฟิวเจอร์แบนด์เก่านะครับของอาจารย์เบิร์ดฟิวเจอร์นะครับตอนนั้น อาจารย์เบิร์ดตีอยู่ดีเขาดึงไปเลยครับขายไหมขายผมไหม ขายอ้าวขายเอาไปเลยครับ มือกลองฟิวเจอร์แบนด์ก็เลยต้องวิ่งไปเอากลองที่สิงห์บุรีมา
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ที่แล้วบอกฟิวเจอร์เห็นแล้วเรียบเรียบร้อยไม่ได้เดี๋ยวต้องแกะให้บอกเลย
อะไรเดี๋ยวข้ามมานี่แป๊บนึงนะครับ ดูสายของในกาแฟครับเนี่ยครับ
ไม่เรียบร้อยเลยอาจารย์
อ่าเขาไม่ได้อะไรนะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่มีใช่ไหม เมื่อกี้ไม่มีเนี่ย
ไม่เรียบร้อยเลยมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
เนี่ยโหอะไรอะ อะไรนะนะพูดสิอะไรนะ
ทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลย
เอาใหม่เอาใหม่คุณใหม่
ทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลย
โอ้โหทำทำอะไรให้มันเรียบร้อยหน่อยไง
เรียบร้อยเลยทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลย
โอ้โหเนี่ยต้องมาต้องมาไอ้นั่นสายให้ใช่ไหม อันนี้แกนี่มือสาววงฟิวเจอร์แบนด์นะครับอาจารย์เบลอาจารย์เบล
ไม่เรียบร้อยเลย
อันนี้เขาเขาต้องหนีหน่อยนึงในสายตึงเนี่ยนี่เดี๋ยวคดคดดูสายคดอันนี้ต้องมันต้องตึงแบบนี้ใช่ไหม โอ้นะครับอ่าพี่หมานครับพี่หมาน ไอเบลมันฝากมาครับผม เนี่ยฮะต้องต้องเก็บงานให้พี่หมานนะครับนี่
ไม่เรียบร้อยเลยถือว่าไม่ให้เกียรติกันแบบนี้
นี่ อ่าขอค่าเล็กซีนนะครับบอกบอกนี่กาแฟครับขอค่าเล็กซีนด้วย ครับผม อ่ามาดูกองต่อ <laughs> อะไรครับสีขาวมุกครับกอง Pearl Decade นะครับฉาบครับฉาบโอ้โหฉาบเงาวับเลย สุดยอดเลย นี่ครับไมค์ ไมค์ใช้อะไร ซุปเปอร์ลักอืม ครับผมกองเป็นยังไงครับกองโอ้โหเนี่ยฮะต่ำมากครับผม ไออาร์มาตั้ง นั่งต่ำเหลือเกิน ห่างจากพื้นประมาณฟุตเดียวมั้งเนี่ยอย่างจ้าบเลยครับผมสวยงาม หนังใช้รีโม่นะฮะ อ๋อผสมอีเวนอีแวนเดโมด้วยโอ้โหหลายยี่ห้อเหลือเกิน อย่างจ้าบ อ่ามาดูมือกีตาร์ครับฝั่งนี้ ที่เห็นมี ดี ไอ ละหนึ่ง isolate โอ้ใช้ Kemper ครับ Kemper นี่ฮะ Kemper สุดยอดครับ Kemper ตัวนี้ อ่ามือเบสครับมือเบส มีอ่ามี sub mix ตัวหนึ่งครับแล้วก็มี ดี ไอ ครับผม ต้องใส่เอาไว้ใส่ ear sub mix อันนี้ ครับต่อตรงกันเลยทีเดียวไม่ต้องผ่านอะไร มือคีย์บอร์ดอ๋อมือคีย์บอร์ดจะไม่ได้ตั้งครับของตั้งอยู่นี่ฮะ อ่ามาดู set mix set ระบบเขาบ้างว่าเขาใช้อะไรกัน เห็น mix แล้วนี่มี Midas เอ็ม สามสอง อาร์ มั้งเนี่ยตรงนี้ ขออนุญาตเปิด ใช่ครับผม นี่ครับไมค์ โอ้ยต้องก้มเหนื่อย wireless ear Shure ครับผม อ่า stage box Midas ดี อาร์ สิบหก อย่างจ้าบ สวยงามครับท่าน อ้าว อันนี้มี percussion แล้ว โอ้โห เครื่องมือให้ยุบยับกันเลยทีเดียว ผมสีแดงครับผม ของก้าสีน้ำเงิน มี pad ด้วย HandSonic นี่ครับ Timberlake ชาบ Tambourine Kabel ต่างๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มี submix ใช้ submix ด้วย ครับ มี submix ครับ ใส่ ear ครับผม สุดเท่กันเลยทีเดียว Tonka แอล พี เดี๋ยวไปดูนะครับ sound คืนนี้จะเป็นยังไง ไป พี่หวานลุยเอง อยากจับ
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบอกคิดว่าเรื่องของเราสิจบลงง่ายได้ แม้สิรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่มันแค่ยังบ่ได้ อีกแล้ว น้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จางรักในใจน้องแม้ว่าสิโดนมันได้ อย่างน้อยๆน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบอกมีภัยอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้เมื่อเดียวเอาหักจบในการจากลาแต่มันเป็นเรื่องที่ที่สุดอย่างน้อยน้อยมันก็เป็นทางเรื่องที่จากการในใจก็แค่ว่าที่โดนไป อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา ลา แม่ไม่รักเราจบการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุด เพียงน้อง แต่มันเป็นเรื่องดีที่สุด ใน ชีวิต โลก เนกาแฟศรีนครสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ วัยรุ่นชูมือเซิร์ฟให้ดูหน่อยเซิร์ฟมาเซิร์ฟมาแล้ว วัยรุ่นได้ วัยรุ่นหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเว้ย ช่วยกันโห่ดังๆหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับไม่ไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุดใดไม่มีเปรียบปานเดินรถปลาดีน้ำเย็นโซดาเราอารมณ์กันต้องมีโซดาและโซดาบานแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนดูใจก็น่าเชื่อเรื่องเลี้ยงใจจอยเกลือน้ำดีดีกรีสีสันต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันน้ำพออ่อนลงจุกดาวดวงดินดวงดวงดวงพามาลองมาดูตรงใจจุกดี อารมณ์ในเรื่องของแอลกอฮอล์พอเล็กยังเมาไม่พอแม้มรณะเพราะเราหยิบยืนแทนสุนทรภูจิตปูรชา อยากบอกและคนอื่นเป็นตัวยืนสิ่งดีไม่ไร แอบลงลงแถวมาดังชนแก้วริมคลองไม่มีปลันดี นักร้องดนตรีกีตาร์ชนชาจะนำเราไปสู่ข้าวที่รามไรเรียกร้องที่ไทยสหายสุรา ยังไม่เมาส่งเสียงมาหน่อยจ้า อารมณ์ในเรื่องของแอลกอฮอล์ก็เล็กยังเมาไม่พอแม้มรณะเพราะเราหยิบยืนแทนสุนทรภูจิตปูรชา อยากบอกแม่คนอื่นคนเป็นตัวยืนสิ่งดีอะไร แค่ลงแถวมาดังชนแก้วริมคลองไม่มีปลัดดีสีทองก็มีปลัดดอกชุบใจขอบคุณครับนักร้องดนตรีกีตาร์ชนชาจะนำเราไปสู่ข้าววันนี้รามไรเรียกร้องที่ไทยสหายสุรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เมาแล้วกินฮอดเด้ ขอเสียงคน ยังไม่เมาดังๆหน่อยโอ้ยเดี๋ยวช่วงแรกๆขออนุญาตเรียกน้ำย่อยสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ ถึงวันนี้อาจจะมีผู้ใด ถึงวันนี้อาจจะพอหักไหมถึงวันนี้สิเลิกกันไป แต่หัวใจก็ยังห่วงหาปากบอกว่าบ่เป็นยาให้นางก็พังลงบ่เป็นท่าผู้บอกให้สาวกินเหล้าดีกว่าให้กินเห็นหน้ายามยกแก้วเหล้าขอบคุณครับ เมาแล้วก็คิดฮอดเด้เมาแล้วก็คิดฮอด
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู